สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรณัชชา แม่กอง
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอมรสิริ อมรประสิทธิ์ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรัชยา เขื่อนยังค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่อง การศึกษาเปรียบเทียบความหลากหลายของแมลงน้ำกลุ่ม EPT เพื่อชี้วัดคุณภาพน้ำในน้ำตกคลองลานและน้ำตกคลองน้ำไหล อุทยานแห่งชาติคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ใคร ๆ ก็บอกว่าน้ำที่นี่ใสสะอาด แต่ความสะอาดนี้ปลอดภัยจริงหรือเปล่านะ
อุทยานแห่งชาติคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง และเป็นแหล่งกำเนิดสายน้ำที่สำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในชุมชนค่ะ โดยมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ คือ น้ำตกคลองลาน และน้ำตกคลองน้ำไหล ซึ่งแม้จะตั้งอยู่ในเขตอุทยานเดียวกัน แต่ก็มีลักษณะทางกายภาพ และเส้นทางน้ำที่แตกต่างกันค่ะ ปัจจุบันน้ำตกทั้งสองแห่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว และสายน้ำที่ไหลลงมายังถูกนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมที่หลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่การอนุรักษ์บริเวณต้นน้ำ พื้นที่นันทนาการบริเวณกลางน้ำ ไปจนถึงพื้นที่เกษตรกรรมและชุมชนบริเวณปลายน้ำ ปัญหาที่น่าสนใจคือ การตรวจสอบคุณภาพน้ำด้วยวิธีทางเคมีเพียงอย่างเดียว มักบอกค่าได้แค่เพียง ณ เวลาที่เก็บตัวอย่าง ไม่สามารถสะท้อนถึงผลกระทบสะสมจากกิจกรรมของมนุษย์ในแต่ละช่วงของสายน้ำได้ค่ะ
คณะผู้จัดทำได้ตั้งสมมติฐานไว้ว่า 1. บริเวณต้นน้ำของทั้งสองแห่งน่าจะมีความหลากหลายของแมลงกลุ่ม EPT สูงที่สุด และมีคุณภาพน้ำดีที่สุด รองลงมาคือกลางน้ำและปลายน้ำตามลำดับ และ 2. น้ำตกคลองลานและน้ำตกคลองน้ำไหล อาจมีคุณภาพน้ำทางชีวภาพที่แตกต่างกัน ตามลักษณะทางกายภาพและการใช้ประโยชน์พื้นที่ค่ะ
ตัวแปรต้น คือ สถานที่ศึกษาในจุดเก็บตัวอย่างต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ตัวแปรตาม คือ ความหลากหลายของแมลงน้ำกลุ่ม EPT ค่าดัชนีชี้วัดคุณภาพน้ำ รวมถึงลักษณะทางกายภาพของน้ำค่ะ
ส่วนตัวแปรควบคุม ได้แก่ วิธีการเก็บตัวอย่างให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน รวมถึงระยะเวลา ระยะทาง และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บตัวอย่างค่ะ
ขอบเขตการศึกษาของเราครอบคลุมพื้นที่อุทยานแห่งชาติคลองลาน ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับ คือการได้ฐานข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพของแมลงน้ำ ได้ทราบระดับคุณภาพน้ำเพื่อการเฝ้าระวัง และที่สำคัญที่สุด คือการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำให้กับเยาวชนและชุมชนในท้องถิ่นค่ะ
เครื่องมือพิเศษของเราก็คือ แมลงน้ำกลุ่ม EPT ค่ะ ประกอบด้วย
E. Ephemeroptera หรือตัวอ่อนแมลงชีปะขาว P. Plecoptera หรือตัวอ่อนแมลงสโตนฟลาย และ T. Trichoptera หรือตัวอ่อนแมลงหนอนปลอกน้ำค่ะ
ทำไมต้องเป็นพวกมันสามตัวนี้ล่ะก็เพราะพวกมันเป็นดัชนีชี้วัดน้ำที่มีชีวิตค่ะ พวกมันเรื่องมากสุดๆ ชอบอยู่แต่น้ำสะอาดออกซิเจนสูงถ้าน้ำเริ่มเน่าเมื่อไหร่ก็จะหายทันทีเลยค่ะ
ตัวนี้มีสองหางนะขอดูหน่อย ไม่มีหรอข้างคอสุดแค่โตนไฟหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอรวมที่หายากมากเลยนะแสดงว่าน้ำเสียระดับดีช่วง
ไม่ใช่แค่สโตนไฟนะคะ แต่เรายังเจอ
ชีปะขาว วงแฮปตาจีนี่ดิ ตัวแบนๆแบบนี้ ซึ่งบ่งบอกถึงน้ำที่ไหลแรงและสะอาดมาก
วิธีการคือกวนพื้นน้ำให้ตะกอนฟุ้งเข้าสวิง ต้องทำระยะทาง 10 เมตรต่อจุด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำที่สุด
ขั้นตอนนี้เราต้องตาไวและใจเย็นๆมากๆค่ะ เราต้องคัดแยกตัวอ่อนออกจากเศษใบไม้ แล้วจำแนกชนิดดูว่าเราเจอ E P หรือ T หรือเปล่า
ข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งต่อให้กับพี่ๆ เจ้าหน้าที่อุทยาน เพื่อใช้เฝ้าระวังคุณภาพน้ำ และจัดการพื้นที่ท่องเที่ยวให้ยั่งยืน ตรงตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG ข้อที่ 6 เรื่องการจัดการน้ำสะอาดค่ะ
เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำตกคลองลานและน้ำตกคลองน้ำไหล จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่สะอาดและปลอดภัยต่อระบบนิเวศ และชุมชนสืบไปค่ะ
สายน้ำพูดไม่ได้
แต่แมลงตัวเล็กๆ เหล่านี้กำลังกระซิบความจริงให้เราฟัง
หน้าที่ของพวกเราคือต้องรับฟังและช่วยกันดูแลรักษาค่ะ
มาร่วมเป็นนักสืบสายน้ำ รักป่าคลองลานกับพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ